เคล็ดลับปลดล็อกสำหรับแม่ค้าออนไลน์ในช่วงที่ขายของไม่ออกครับ สวัสดีครับผมบีมยานภัทรนักปั้นแบรนด์ออนไลน์ครับช่วงที่ผ่านมามีหลายคนครับ พิมพ์มาถามว่า ขายของไม่ออกปล่อยของไม่ได้นะฮะช่วงนี้ขายของยากจังเลย นะจะทำยังไงให้ขายของได้ดีขึ้นนะครับใกล้จะสงกรานต์แล้ว ของยังกองเต็มสต็อกเลยนะครับระบายของไม่ออกเดี๋ยวก็จะเจอช่วงวันหยุดอีกแล้วทำยังไงดี นะครับวันนี้ ผมมีคำตอบนะครับถึงเทคนิค แนวทางนะครับ และวิธีการที่จะผ่านมันไปได้ครับในช่วงที่มันยากลำบากแบบนี้นะใครอยากรู้วันนี้นะช่วยแชร์นะครับ1แชร์ครับนะครับแชร์ไปบอกเพื่อนหน่อย นะเทคนิคข้อแรกวันนี้เนี่ย นะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราเริ่มกันข้อแรกเลยก็คือ นะครับถ้าวันนี้มันยากนะถ้าวันนี้งานมันไม่ง่ายมันหิน ข้อแรกคือ นะมองหาทุกโอกาสครับนะมองหาทุกโอกาสที่เราสามารถทำได้ วันนี้อะไรบ้างที่เราทำได้บางคนบอกว่าโอ้พี่ไม่มี skill นะครับน้องพี่เป็นคนที่จบน้อย ไม่มี skill นะครับ และที่สำคัญเนี่ย คนที่ไม่มี skill ขนาดคนที่มี skill เขายังทำกันไม่ได้เลยแล้วพี่ ถ้าคิดแบบนี้มีแต่จะเล็กลงครับนั่นคือคุณทำตัวเองให้ตัวเล็กลงเรื่อยๆ นะครับ ถามว่าวันนี้ คนตั้งหลายคน นะครับ จบน้อย skill น้อยเจ้าสัวคนใหญ่ๆคนที่ประสบความสำเร็จ เขาเริ่มต้นจากการที่มี skill สูงทุกคนเหรอ ไม่ใช่นะหลายคนจบป .4 บางคนไม่ได้เรียนหนังสือแต่ ประสบความสำเร็จได้มีเยอะแยะ ทำไมเราไม่เปรียบเทียบกับคนที่ประสบความสำเร็จล่ะ จริงป่ะนะครับเราเปรียบเทียบกับคนที่เขาล้มเหลวเราก็จะล้มเหลวแบบเขา เพราะงั้นเนี่ย ในเมื่อเราสามารถเลือกได้ ว่าเราอยากเป็นยังไง นะครับ ให้มองคนที่สำเร็จ ถูกไหมงั้นวันนี้มองหาโอกาสครับในภาวะ ที่มันยากลำบากจริงอยู่ นะฮะมันยาก นะแต่ทุกความยากมันมีโอกาสอยู่ในนั้นจริงไม่จริงถ้าจริงพิมพ์หนึ่งมาหน่อยครับ นะครับทุกภาวะวิกฤตมีโอกาสอยู่ในนั้นเสมอ วันนี้ให้มองหาโอกาสนะครับมองหาความเป็นไปได้ นะของภาวะที่มันเกิดขึ้นเช่น ตอนนี้ นะครับขายของยากใช่ไหม นะครับตอนช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าใกล้เข้าเทศกาลจริงไหม คนอาจจะเก็บเงินชะลอการจ่ายเพราะว่าเก็บเงินไปเที่ยวสงกรานต์ จริงไหมครับจริง แต่ ถ้าเรามองว่าเอ้ยคนไม่ใช้จ่ายตังค์ล่ะเราก็ไม่อยากจะขายของไม่อยากจะโปรโมทนะไม่อยากจะทำโปรโมชั่นอะไรทั้งสิ้น คุณก็จะอยู่อย่างนั้นต่อไปของที่มันกองอยู่ก็จะบวมอย่างนั้นอยู่ต่อไปรอวันหมดอายุแล้วคุณก็เคลียร์ทิ้ง ถูกไหมครับแต่ถ้าวันนี้คุณมองหาทุกโอกาสเฮ้ย ถ้ามันช่วงซีซั่น หมายความว่า คนต้องกลับบ้านไปเยี่ยม พ่อแม่นะถ้างั้นเปลี่ยนจากที่พ่อแม่ซื้อเองเป็นลูกซื้อฝากพ่อแม่สิ มีความเป็นไปได้เกิดขึ้นหรือยังครับถ้าคิดแบบนี้มีความเป็นไปได้แล้ว แล้ว หลายๆแบรนด์นะพอกลับไปทำแบบนี้นะคิดต่างคิดหามุมมองที่เป็นโอกาสนะพอกลับไปทำปุ๊บกลับเป็น ขายดีกว่าเดิมขายดีกว่าปกติหลายเท่าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเพราะงั้นเนี่ยทุกโอกาสมันเกิดขึ้นจากช่วงที่เรารู้สึกว่ามันยากนี่แหละนะโอกาสหลายๆโอกาสภาวะดีๆหลายๆครั้ง มันเกิดจากเนี่ย เกิดจาก คนส่วนมากคิดว่าทำไม่ได้ นะแล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดนอกกรอบนะคุณคิดต่าง แล้วคุณทำคุณได้ผลลัพธ์ที่ชาวบ้านไม่ได้ทันทีครับ มันจะเป็นโอกาสของคุณทันที จริงไหมจริงจริง นะฮะ มันเป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้ว ในเมื่อทุกคน นะคิดเหมือนกันหมด เขาก็จะทำในทิศทางแบบนั้นหมด นะฮะแต่คุณเป็นคนที่ส่วนน้อยไง นะที่คุณไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเทศกาล นะคือคนอื่นเขาคิดว่าเทศกาลคงไม่มีใครขายของหรอก ทุกคนเก็บตังค์นะไม่มีใครมาซื้อของในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งทำโปรโมชั่นเลย นะครับ แบรนด์อื่นๆเขาก็อาจจะ หรือคนขายของออนไลน์อื่นๆก็อาจจะชะลอตัวไว้ไม่ทำโปรโมชั่น แต่คุณคิดต่างไงคุณคิดว่า เฮ้ยถ้างั้นลูกต้องซื้อไปฝากพ่อแม่คุณทำโปรโมชั่นอยู่คนเดียวคุณรวยคนเดียวครับ นะครับตบมือรัวๆเลยครับแชร์ไปฝากเพื่อนนะครับข้อแรกวันนี้ครับมองหาทุกโอกาสของความเป็นไปได้มีเสมอครับความเป็นไปได้มีเสมอ นะครับเทคนิคดีๆนะครับอย่าลืมครับแชร์ไปฝากเพื่อนก่อนที่จะเริ่มข้อที่2ของวันนี้ ก่อนเริ่มข้อที่2นะครับ วันนี้ใครที่ จิตหมองเศร้าครับนะครับใครที่กังวลอยู่ นะครับว่าโอ้โหตายแล้ว นะครับรูดบัตรเครดิตยิงแอดไป นะเป็นหนี้อยู่ 30,000 บาทจะทำยังไงดี นะครับบางคนเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่100,000 บาท จะทำยังไงดี นะครับยิงแอดไปแล้วยังขายไม่ได้ นะ จะทำยังไงเครียดจังเลย นะครับ อย่าลืมว่า คนเครียดเงินไม่เข้านะครับ เงินไม่เข้าเด้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เงินเข้าต้องไม่เครียดโอ้โหก็พูดง่ายสินะครับแล้วภาวะที่มันเครียดมีทุกอย่างรุมเร้ามันจะให้อารมณ์ดีได้ยังไง ก็เพราะว่ามันทำยากนี่ไง คนสำเร็จมันเลยไม่เยอะจริงป่ะนะครับถ้าใครบอกจริงพิมพ์9มาหน่อยแล้ว ก็เพราะว่าทำยากไงคนสำเร็จเลยมีไม่มากนะครับถ้าวันนี้คุณอยากสำเร็จคุณก็ต้องไม่เครียดนะครับ แล้วทำยังไงให้มันไม่เครียดอ่ะ ร้องเพลงเป็นไหมครับ ตื่นเช้ามาร้องเพลงเลยอ่ะ ตื่นเช้ามาฮึมฮัมเพลงก็มีความสุขแล้วจริงป่ะ ตื่นเช้ามาบางคนบอกพี่เป็นคนที่เกิดมาพร้อมหนี้สิน นะ เกิดมาไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่มากมายนะครับไม่เป็นไรนะครับร้องเพลงเป็นไหมพี่ ร้องเพลงเป็นร้องเพลงเป็นพี่มีความสุขได้แล้วครับ นะครับ คือความสุขไม่ได้นับว่าพี่มีต้นทุนมานะฮะกี่บาทนะครับความสุขไม่ได้ประเมินว่าพี่เกิดมาพร้อมหนี้สินไม่ได้ประเมินแบบนั้นความสุขอยู่ที่ตัวพี่เลยนะครับถ้าวันนี้คือหลายคนบางคนก็อาจจะใช้วิธีมีความสุขด้วยกันสวดมนต์นั่งสมาธิก็มีความสุขแล้วเงี้ยอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าโหคอยแต่ไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะแต่เรื่องตัวเองไม่ทำเลยอย่างเงี้ยนะครับไอ้คนนั้นเขาขายแบบนี้ไปยุ่งกับเขาอีกแหละนะครับคนนี้ขายแบบนั้นขายแบบนั้นได้ยังไงเนี่ยไปยุ่งกับเขาอีกแล้ว งั้นวันนี้อยู่กับตัวเองให้มีความสุขนะครับความสุขเกิดจากอะไรบ้างนะครับ คือบางทีเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายๆเลยนะด้วยการที่บางคนก็มีความสุขด้วยการทำบุญจริงไหมบางคนมีความสุขด้วยการให้นะครับให้ไม่จำเป็นต้องไปบริจาคแบบหรือว่าทำบุญเป็นหลักหลายหลายบาทไม่ใช่นะ คุณให้สมมตินะบางคนนะให้เงินขอทานแค่บาทหนึ่ง50 สตางค์บาทหนึ่งโอ้แต่ทุกวันนี้50 สตางค์อาจจะโดนขอทานจ้องหน้าได้หรือบาทหนึ่งอาจจะโดนจ้องหน้าได้ยุคนี้นะครับ ผมกำลังจะสื่อว่าไม่จำเป็นต้องให้เยอะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้เป็นผู้ให้ คุณจะรู้สึกมีความสุขเพราะอะไรครับ เพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณเหลือเฟือ จิตของผู้ให้เหลือเฟือไหมครับเหลือเฟือ เพราะถ้าคุณไม่เหลือเฟือคุณจะให้ใครไม่ได้ จริงไม่จริงจริงพิมพ์9มาหน่อยแล้วนะครับบางคนมีความสุขง่ายๆแค่นี้แค่ได้ให้อะไรคนบางอย่างมีความสุขละนะหรือบางคนมีความสุขได้ปฏิบัติ นั่งสมาธิสวดมนต์ได้ปฏิบัตินะครับกับตัวเองอย่างเงี้ยฮะก็เกิดความสุขแล้วหรือบางคนมีความสุขง่ายๆด้วยการอย่างที่ผมบอกตื่นขึ้นมาร้องเพลงมีความสุขแล้วนะครับ หรือบางคนมีความสุขได้การได้สัมผัสธรรมชาติอันนี้คือถ้าใครทำได้ก็ทำนะครับ บางทีแค่ขับรถออกไป นะครับดูพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ย อาจจะเสียแค่ค่าน้ำมัน นะตื่นแต่เช้าหน่อยขับรถไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็มีความสุขแล้ว ให้ ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับก็มีความสุขแล้วอย่างเงี้ย แล้วเวลาคุณมีความสุข มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ความคิดสร้างสรรค์มันจะมาครับอันนี้คือคีย์นะครับสำคัญ ความคิดสร้างสรรค์เช่นถ้าวันเนี้ยคุณ มัวแต่คิดวนลูปเฮ้ยขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้ของบวมเต็มสต็อกมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอด แต่ถ้าวันนี้คุณ มีความสุข ไม่ปล่อยให้จิตตกนะครับ คุณอาจจะมีความคิด ดีๆขึ้นมาก็ได้ว่าเฮ้ย ถ้าขายไม่ออกนะครับเราสามารถที่ทำโปรโมชั่นได้ไหมช่วงนี้นะครับหรือว่าทำแคมเปญพิเศษ ขึ้นมา หรือว่าเฮ้ยทำเล่นกับลูกค้าเก่าไหมเราขายมาสักพักหนึ่งมันมีฐานลูกค้าเก่า นะครับลองเล่นกับฐานลูกค้าเก่าด้วยการที่อาจจะให้เขาซื้อในราคาที่ถูกลงหน่อย นะครับเพราะว่าเขามีสิทธิ์ เพราะเขาเป็นลูกค้าขาประจำ มันก็สมเหตุสมผลถูกไหมเขาซื้อกับคุณมาอย่างน้อย 1-2 ครั้งแล้ว ถ้างั้นให้เขาซื้อในราคาที่ถูกหน่อย นะครับคุณอาจจะไม่ได้กำไรอะไรมากมายแต่ คุณได้ระบายของ ของไม่ต้องบวมไม่ต้องหมดอายุอย่างเงี้ย มันจะเกิดไอเดีย นะครับแต่ถ้าคุณจมอยู่กับความทุกข์เดิมๆขายไม่ได้มันก็จะอยู่อย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มีความสุขเลยทันที นะครับ โอเคไหมครับนะผ่านไปแล้ว2ประเด็นนะครับวันนี้ นะ ประเด็นที่3อันนี้สำคัญมากๆเลย นะครับวันนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ นะครับมันอาจจะจริงแหละคุณทำงานแบบ work hard นะบางคนบอกมีวินัยก็มีวินัยแล้วไง นะครับออกแรงเยอะแล้วไงตื่นเช้าแล้วเนี่ยทำทุกวันนี้เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะครับพูดทำไม วันนี้สิ่งที่ทำอยู่ จริงอยู่คุณอาจจะทำเหนื่อยแต่ ทำในสิ่งที่มัน สำคัญหรือยังครับ พอพูดประเด็นนี้หลายคนแบบสะดุ้งเลยนะ สะดุ้งเลยเพราะ อะไรคือจุดที่มันสำคัญวะ นะก็ แพ็คของอยู่ทุกวันเนี่ยส่งของให้ลูกค้าอยู่ทุกวันนี่ไม่สำคัญเหรอ ขอโทษทีครับงานแพ็คของบางทีไม่ได้ดูถูกนะไม่ได้ดูถูกงานแพ็คของ แต่ถ้าวันนี้คุณขายของ แล้วคุณมัววุ่นวายอยู่การแพ็คของส่งเองเนี่ย นะครับ คุณจะมีเวลาได้มาคิดคอนเทนต์ดีๆไหม คุณจะมีเวลาที่มานั่งแบบหาความรู้เรื่องของการยิงแอดที่ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นไหม แทบไม่เหลือแล้วนะเพราะว่าเวลาของคุณมันก็จะไปวนอยู่กับเรื่องของการตอบแชทส่งของไง ซึ่งเป็นงานที่ ไม่ได้ดูถูกงานนี้นะแต่บางทีน้องๆนะครับนักศึกษา หรือเด็กที่เขาอาจจะ อยากจะหารายได้เพิ่มนะครับในขณะที่กำลังเรียนอยู่เงี้ยเขาอาจจะทำแทนคุณก็ได้ จริงป่ะ คืองานบางงานที่คนอื่นสามารถทำแทนคุณได้ นะครับ คุณก็ควรจะให้เขาทำจะได้มีเวลามาทำจุดที่สำคัญกว่า เช่นหาเทคนิคการทำคอนเทนต์ที่ดีเพื่อให้ลูกค้าทักแชทมากขึ้น นะฮะ คุณจะได้มีเวลาเข้ามาที่เพจ BSO นะครับเพื่อมาดูเทคนิคการยิงแอด ที่แม่นและถูก คือแม่นและถูกคืออะไรใช้งบน้อยๆแต่ได้คนทักแชทเยอะๆนั่นแหละ จริงป่ะ นะครับเพราะงั้นเนี่ย วันนี้ถามว่าทำงานเหนื่อยแล้วหนักแล้ว ทำจุดที่สำคัญหรือยัง ถ้าวันนี้นะคุณ ทำถูกจุดแล้วทำสิ่งที่สำคัญนะ คุณจะรู้สึกว่าคุณทรงพลัง คุณจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเอง มาก มากกว่าแบบทำงานทั่วไป คุณจะรู้สึกว่าคุณนี่มันโคตรฉลาดคุณจะรู้สึก ทรงพลังมากคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมีมูลค่าคุณจะรู้สึกว่าเวลาคุณมีคุณค่า คุณเคยเห็น คนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงๆระหว่าง เวลา นะครับเวลากับเงิน บางคนเนี่ย ให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลามากกว่านะบางคนเขายอมจ่ายเงินก้อนเนี้ย นะครับ ดีกว่าเพื่อซื้อเวลา ยกตัวอย่างเช่นอะไรเดี๋ยวจะนึกภาพไม่ออก ยอมจ่ายเงินก้อนหนึ่งเพื่อซื้อเวลาหมายความว่าเขาอาจจะ จ้างคนคนหนึ่งมาทำหน้าที่ เช่นหน้าที่ตอบแชทแพ็คของส่ง นะครับเขาอาจจะจ้างคนอื่นมาทำแทนเขาเพื่อที่เขาจะได้มีเวลา มาทำส่วนที่สำคัญกว่า เช่นเทคนิคคอนเทนต์หรือการยิงแอดที่ดี เพื่อพัฒนา นะครับเพื่อทำคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับแบรนด์ อย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขายอมแลก อันนี้เปรียบเทียบเห็นชัดเลยนะครับระหว่างเงินกับเวลาบางที เวลาสำคัญกว่านะเพราะอะไร เขาจะได้มีเวลามาพัฒนาตัวเองไง นะ เพราะฉะนั้นคนที่สำเร็จจะเลือกทำเฉพาะจุดที่สำคัญจริงไม่จริงใครคิดว่าจริงพิมพ์9มาหน่อยครับพิมพ์9มาหน่อย นะครับ วันนี้เราผ่านไป3ข้อแล้วนะ3ประเด็นที่สำคัญมากๆเลย นะครับ3ประเด็นที่สำคัญมากๆอ่ะใครที่เข้ามาแล้วช่วยแชร์ฝากแชร์บอกเพื่อนหน่อยนะครับประเด็นที่4วันนี้ครับ ประเด็นที่4วันนี้ ถ้าวันนี้ คุณยังรู้สึกว่า จะขายต่อดีไหมนะครับขายมาสักพักแล้ว มันไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับตอนนี้นี่บัตรเครดิตก็เริ่มพอกขึ้นเยอะๆแล้วคนทักแชทมาแต่ไม่ซื้อช่วงนี้เป็นเพราะอะไรนะครับมันใกล้เทศกาลหรือเปล่านะครับเลยยังไม่ซื้อนะครับหรือเป็นเพราะเราไม่เหมาะเนี่ยเริ่มมีคำถามเริ่มตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าเราไม่เหมาะหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคำถามแบบนี้แล้วคุณไม่รีบแก้นะแล้วคุณปล่อยไปเรื่อยๆสุดท้ายจบด้วยการที่คุณเลิกทำนะครับมันน่าเสียดาย มันน่าเสียดายแล้วคุณก็จะเป็นวนลูปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับวนลูปความล้มเหลวไปเรื่อยๆนะแล้วคุณก็กระโดดไปทำแบรนด์ใหม่แล้วก็วนลูปเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วก็ทิ้งไปเปิดแบรนด์ใหม่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเกิดจากอะไรครับ เกิดจากความกลัว เพราะคุณ มีความกลัวว่าคุณน่ะ จะไม่ success เพราะฉะนั้นวิธีการแก้คืออะไรครับ กำจัดความกลัว กำจัดความกลัวซะอ้าวแล้วกำจัดความกลัวยังไงอ่ะ มันต้องย้อนกลับมาดูว่าอะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณกลัวว่าคุณจะไม่ success นะครับหลักๆแล้วเนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่อย่าง นะ มีเรื่องของภายในกับภายนอก นะครับ ภายในของคุณเองเนี่ยคุณจัดการได้เลยทันที จัดการได้เลยทันทีด้วยการที่สร้างวินัยครับ นะครับถ้าคุณทำวินัยหมายความว่าตื่นเช้าทุกวัน ทำงานที่สำคัญ นะครับเรียบเรียงงาน แล้วทำมันทุกวันต่อเนื่อง งานที่สำคัญทำทุกวันต่อเนื่อง คุณจะรู้สึกว่าคุณแข็งแกร่งทรงพลัง แต่ข้อแม้คุณต้องมีวินัยนะทำมันทุกวันไม่ใช่ผมพูดวันนี้เฮ้ยผมทำวันนี้พรุ่งนี้ลืมไม่ทำแล้วอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกิดความต่อเนื่องแล้วใจคุณมันไม่ได้แกร่งมากพอ นะครับคุณต้องกลับมารักษาวินัยครับ ทำสิ่งที่สำคัญนะครับทำบนแผนงานทำมันทุกวัน แล้วคุณจะทรงพลังคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณนี่มันใช้ได้นี่หว่า ความกลัวมันจะหายไปนี่คือความกลัวภายในความกลัวภายนอกคืออะไรครับ คือหนี้สินที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตคุณรู้สึกว่าเฮ้ย จะมีเงินไปซื้อ product ไหม นะครับ คืออันนี้คือปัญหาหนี้สินอย่างเงี้ยฮะนะคุณจะมีเงินผ่อนบ้านผ่อนรถไหม ปัญหาภายนอกนะฮะจัดการ ด้วยการกางออกมา อะไรเป็นหนี้สินนะครับ เขียนออกมาให้หมด แล้วหนี้สินเป็นหนี้สินที่ เขาเรียกว่ามีคนค้ำประกัน หรือเปล่าเขียนให้ละเอียดนะหรือหนี้สินนี้มันสามารถที่จะต่อรองเพื่อยืดระยะได้ไหมหรือหนี้สินนี้เป็นหนี้สินที่ เป็นหนี้สินแบบหนี้นอกระบบหรือเปล่าที่จะต้องแบบ คือเขาเรียกว่า ต้องจ่าย อย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยต้องจ่ายแบบต่อเนื่องนะ ให้รีบหนี้สินที่เป็นหนี้สินนอกระบบก่อน นะครับแต่ หนี้สินอะไรที่มันสามารถ ยืดระยะเวลาได้เช่นหนี้สินที่เกิดจาก การซื้อบ้าน ก็ไม่จำเป็นต้องไปโปะให้หมดนะครับคือคุณสามารถทยอยจ่ายได้อย่างเงี้ยฮะนะแต่อะไรที่เป็นหนี้สินที่เป็นหนี้บัตรเครดิตอย่างเงี้ยนะครับต้องรีบเคลียร์ ให้จบเพราะว่า มันเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบ มันเกิดขึ้นทุกเดือน หรือว่าหนี้นอกระบบอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณแบบทำงานมาแล้วเนี่ย แล้วคุณต้องเอาเงินไปจ่ายมันนะ คือบางทีหนี้นอกระบบพวกเนี้ย แพงด้วยนึกออกไหม แพงด้วยแล้วคุณจะรู้สึกว่าทำงานมาเหนื่อยยากแม่งต้องจ่ายอีกแล้ว คุณจะรู้สึกไม่มีพลัง นั้นรีบจัดการซะ หนี้นอกระบบหนี้ด่วนหนี้บัตรเครดิตจัดการเป็นอันดับแรก นะเขียนออกมาให้หมดก่อนนะว่าหนี้มีอะไรบ้าง นะครับอะไรที่เป็นหนี้ระยะยาวสามารถประนีประนอมได้ นะครับคุณก็ สามารถที่จะประนีประนอมนะครับแล้วก็ ทำระยะยาวนะฮะหรือเทคนิคง่ายๆถ้าใครหมุนได้นะ คือเอาหนี้ระยะยาว กู้เพิ่มแล้วมาถมหนี้ที่เป็นนอกระบบ ให้มันจบนอกระบบก่อน แล้วคุณค่อยผ่อนส่งหนี้ที่มันสามารถผ่อนระยะยาวได้แค่นี้ฮะ ปัญหาภายนอกของคุณ ที่เป็นความกังวลก็จะจบ คุณจะได้มีเวลาอะไร มาโฟกัส ในเรื่องของงานที่คุณทำทุกวัน โฟกัสเฉพาะงานที่ทำให้เกิดรายได้ งานที่ทำให้เกิดยอดขาย ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วโอ้โห นึกถึงหนี้อีกแล้วอย่างเงี้ย ใจมันเอาไม่อยู่นะครับ พลังมันไม่เหลือแล้ว เพราะคุณเนี่ย ถูกหาร คือหารความรู้สึกไปกับเรื่องหนี้ตื่นมาทีไรก็โดนทวงแต่หนี้อย่างเงี้ย จิตใจมันทนไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเคลียร์นะครับให้จบ แล้วหลังจากนั้นนะมาโฟกัสที่การสร้างรายได้ โฟกัสที่การขายการทำโปรโมชั่นนะการทำคอนเทนต์เพื่อให้ได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะโฟกัสที่การยิง ad หาความรู้ใหม่ๆนะครับอย่างเงี้ยฮะ คุณจะเดินได้ถูกทาง นะครับคือหลายคนเนี่ยอาจ เก่งอยู่แล้วนะครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ฟังผมวันนี้ เก่งอยู่แล้วแต่บางทีแม่ค้าออนไลน์ตัวแทนทุกคนเนี่ย นะครับอาจจะกำลังเขาเรียกว่านิดเดียวนะครับ ไปติดกับดักอยู่นิดเดียวเงี้ยอันนี้คือทางรอดนะครับทางรอดนะ ทบทวนอีกทีนึงนะครับถ้าคุณยังมีความกลัวหรือความกังวล ให้รีบจัดการปัญหาภายในจิตใจตัวเองก่อนคุณกลัวเรื่องอะไร นะครับให้แก้ด้วยวินัยทำวินัยของตัวเองแล้วคุณจะแข็งแกร่ง ส่วนภายนอกเรื่องปัญหาหนี้สินต่างๆก็อย่างที่บอกครับ รีบกางมันออกมา กางคือเขียนรายละเอียดออกมาเลยเป็นหนี้ใครเท่าไหร่ต้องใช้เมื่อไหร่มีใครค้ำประกันอันไหนหนี้เร่งด่วน นะครับอันไหนคือหนี้นอกระบบอันไหนคือหนี้ที่ระยะยาวได้นะครับเทคนิคที่แบบ ที่เคลียร์ได้ง่ายที่สุดก็คือ กู้เพิ่มในหนี้ระยะยาวแล้วมาปิดหนี้นอกระบบนะครับให้มันจบปัญหาแล้วคุณก็โอเคค่อยๆส่งหนี้ระยะยาวไป นะครับอ่ะแล้วประเด็นสุดท้ายของวันนี้นะครับประเด็นสุดท้ายของวันนี้ นะ วันนี้เนี่ย ย้อนกลับมาครับ ทุกข้อทุกหัวข้อที่ผมพูดวันนี้เนี่ย มันย้อนกลับมาว่า ย้อนกับตัวเองนะครับ คุณอยากมีชีวิต อนาคตเป็นอย่างไร นะครับทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดรวมอยู่หัวข้อเดียวครับ คุณอยากมีชีวิต ไปในทิศทางไหนและอย่างไร บางคน นะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกัน นะบางคนมีชีวิตที่ อยากจะ เขาเรียกว่าดูแลครอบครัว นะครับดูแลคนที่บ้าน นะครับบางคนอยากมีชีวิตที่อยู่ใน คุณธรรมอยากไปสร้างบุญสร้างกุศลคือแต่ละคนตั้งเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งครับ คือทุกเป้าหมาย ที่คุณ ตั้งไว้ ล้วนเริ่มต้นจาก การทำบางอย่างประสบความสำเร็จ นะครับซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาวันนี้ การขายของออนไลน์ก็เป็นอย่างหนึ่ง นะครับเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่คุณต้องทำให้ประสบความสำเร็จเพราะมันจะทำให้คุณเกิดอะไรครับ passive คุณสามารถสร้างรายได้จากการขายของออนไลน์โดยที่คุณ มีเวลาไปทำเป้าหมายของคุณนะครับใครอยากทำบุญก็ไปทำบุญ นะครับใครอยากช่วยเหลือคนก็ไปช่วย นะครับ โดยที่ คุณมีอิสระทั้งเวลา แล้วก็รายได้จริงป่ะจริงไม่จริง นะครับนี่คือสิ่งที่ออนไลน์สามารถช่วยคุณได้งั้นวันนี้เนี่ย นะครับผมมาบอกแนวทาง ที่จะทำให้คุณเนี่ย ผ่านช่วงที่มัน โหดร้ายนะครับช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันยาก นะทบทวนกันนิดนึงข้อแรกคือ มองหาทุกโอกาสและความเป็นไปได้เสมอ นะครับอย่ามองแต่ ด้านที่ว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกไม่ใช่ ภาวะแบบนี้อย่างที่บอกครับใกล้สงกรานต์แล้วเนี่ย คนซื้อของไปฝากพ่อแม่ งั้นเรามองเลยว่าถ้างั้นโฟกัสกลุ่มนี้นะคนที่จะซื้อของไปฝากพ่อแม่ ทำตลาดกับกลุ่มนี้ทำโปรโมชั่นกับกลุ่มนี้ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุข ความคิดไอเดียดีๆในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือพัฒนาด้าน การทำคอนเทนต์ดีๆเนี่ยมันไม่เกิด งั้นทำตัวเองให้มีความสุขก่อนนะครับสุขอย่างที่บอกง่ายๆบางคนมีความสุขไม่เหมือนกัน นะบางคนร้องเพลงขึ้นมาก็มีความสุขแล้วอย่างเงี้ยนะครับนะผมคุยไปแล้วเนาะนะครับ แล้วทำสิ่งที่สำคัญครับ นะบางคนก็เสียเวลากับตอบแชทส่งแพ็คของส่งอย่างนั้นแหละ นะครับ อะไรที่คนอื่นทำได้ให้คนอื่นเขาทำแทนแล้วคุณจะได้มีเวลานะครับมาพัฒนาด้านคอนเทนต์นะครับพัฒนาด้านการยิงแอดให้มีคนทักแชทเยอะๆ เคลียร์ไหมนะครับ แล้วอะไรที่คุณยังกลัวอยู่นะครับ อุดรูรั่วมันซะนะครับกำจัดความกลัวด้วยการสร้างวินัย ถ้าคุณมีวินัยทำได้ทุกวันใจคุณแข็งแกร่ง ส่วนหนี้สิน ที่มันรุงรัง ก็ไปเคลียร์ซะลิสต์รายการออกมาอะไรที่ เป็นหนี้ด่วน นะก็อาจจะ กู้หนี้ระยะยาวขึ้นมาเพิ่มเพื่อไปถมหนี้ด่วนซะ แล้วคุณค่อยมาผ่อนหนี้ระยะยาว นะครับแล้วข้อสุดท้ายของวันนี้ก็คือนะครับ เป้าหมาย นะครับย้อนกลับมาหมดเลย ทั้งหมดทั้งมวลคือเป้าหมายคุณยังอยู่เหมือนเดิมไหม คุณปักเข็มทิศ นะครับของคุณ ได้ถูกทางไหม เพราะว่าบางทีมันฟุ้งได้นะครับคนเราเสีย ทิศทางนะครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นบ้างทำให้คุณเปลี่ยนแนวทางอะไรเงี้ยคุณจะหลงทางได้นั้นก็ย้อนกลับมาที่วันนี้ คุณยังสิ่งที่คุณทำปัจจุบันน่ะมันนำพาให้คุณน่ะไปถึงเป้าหมายที่คุณอยากไปหรือเปล่า นะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอย่าลืมแชร์ไปฝากเพื่อนด้วย นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะรอการช่วยเหลือจากคุณอยู่นะครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปวิดีโอถัดไป อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราด้วยนะคะ